สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase กันนะคะ เข้าไปที่โหมดคลาสสิกเลยค่ะ แล้วก็เลือกหนู นี่ เราจะมาเล่นกันนะคะ เราจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูค่ะ ไปดูเลย เกมนี้ก็เป็นเกี่ยวกับแมวไล่หนูนะคะ แล้วก็หนู เราเลือกได้ว่าจะเล่นเป็นแมวหรือว่าหนูนะคะ อันนี้เราเล่นเป็นแมวนะคะ ทุกคน ก็คือเราต้องวิ่งหนีแมว เอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ เราเล่นเป็นหนูนะคะ เราต้องวิ่งหนีแมวค่ะ แล้วก็เก็บชีสด้วย แล้วก็หาทางออกค่ะ อันนี้เราเล่นเป็นเจอรี่เบื้องต้นเลยนะคะ เพราะเราเพิ่งเริ่มเล่น อันนี้เป็นเจอรี่ อ้าว ดูไม่ได้ แล้วก็ skin เราใช้เป็นยอดแฮกเกอร์นะคะ อันนี้จะมีอันนี้ สามารถเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และความสามารถในการกระโดดให้เพื่อนร่วมที่อยู่ใกล้ๆและตัวเองได้ชั่วขณะค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เพิ่มความเร็วในการผลักชีสค่ะ แล้วก็ค้อนเอาไว้ทุบแมวนะคะ และแมวจะสตันไปแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ แสนเท่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อันนี้คือเราต้องไปที่เครื่องควบคุมนะคะ แล้วก็กด แล้วเราก็จะเป็นหุ่นกระป๋อง หนูกระป๋องนี่ออก มา
The cat is on site.
เราก็ต้องไปหาเค้ก EXP นะคะ กับชีสนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน อ๋อ อยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ แล้วก็เก็บเลยค่ะ แล้วก็ไปหาชีสต่อนะคะ โอะตก โอะโอะโอะตก โอะตก โอ้ย ไม่เป็นไร ล้มลุกคลุกคลานตามภาษาค่ะ ธรรมดาชีวิต <coughs> เจอแมวเราก็ต้องหนีนะคะ นี่ ปูเราต้องรีบไปหาชีสแล้วก็เค้กค่ะ เหลือเวลาอีก 15 วินะคะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ มันอยู่ข้างล่างนี้เนี่ย นี่ค่ะ เราเจอชีส แล้วนะคะ
Move out and grab the cheese.
<coughs> หมดเวลาพอดี อันนี้เรามาเล่นเป็นหนูกันแล้วนะคะ นี่ ไปเลย เราไปหาชีสกัน ชีสจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องอ้อม หนึ่ง เขาตีกันอยู่ข้างล่างนะคะ เราตกที่เดิมอีกแล้วค่ะทุกคน นี่นี่นี่ ดึงดึง ไปเดปุ่ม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  ตุ๊ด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  นี่มีที่ดักหนูด้วยอะแมวมันวางเอาไว้แล้วต้องเหยียบนี่ <laughs> ไม่นั้นเราก็หยิบไม่ได้ค่ะ โอ๊ะแล้วก็หยิบ แล้วก็ไปตามทางนี้เลยนะคะ เอาไปยัดใส่รูค่ะ นี่อย่างนี้ ดัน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  นี่
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ได้แล้ว หนึ่งก้อนนะ คะ ก็ต้องระวังพวกนี้ด้วย นี่เราสามารถหยิบจานไปเฟี้ยงได้ คราวนี้เราก็ลงไปช่วยเพื่อนขนชีสนะคะ ข้างล่าง เจอแมวปุ๊บเคลี้ยง แล้วก็หนี เจอ หนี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  แงว เราสามารถหยิบของไปเคลี้ยงได้นะคะ แล้วก็กินเค้กเพื่อเพิ่มเลือดนะคะ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เราจะกินเค้ก งำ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  เพิ่มเลือดนะคะ อันนี้ ปุ้มขึ้นมาเพียบเลยเห็นไหม
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ชีสอยู่ข้าง บนอีกแล้วก็อยู่ข้างนอก เราไปข้างนอกกันดีกว่า โอ๊ะ <laughs> โดนหมาจับด้วย เราต้องหนีหมานะคะ นี่มันหลับ ปุ้มกระโดดข้ามไปเลย นี่ เพื่อนเรากำลังไปเอาชีสนะคะ ข้างบนน่ะ สีเหลืองๆ ตอนนี้เป็นตัวสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนหยิบ นี่ เราอยู่ตรงนี้ดีกว่า มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ก็มาช่วยเพื่อนดันชีสนะคะ อย่างนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้แมวกำลังทำหน้างงแมวบ้านเราเนี่ยกำลังทำหน้างงว่าเรา
A teammate has been caught.
คุยกับใคร <laughs> น้องงงไปหมด เขาตีกันอยู่ข้างบนนะคะน่ะอ้ายโดนอีกแล้ว เราไม่เคยพ้นเลย
The wall trap has appeared.
นี่ เราต้องไปหารู อันนี้คือได้ชีสครบแล้วนะคะ แล้วก็ไปทำลายกำแพงค่ะ แล้วก็หยิบข้าวของไปเคลี้ยง นี่ค่ะ ตรงนี้เลย โอเค ไม่โดน <laughs> ไม่ได้โดนอะไรเลย เคลี้ยงอะไรคะเนี่ย นี่ แล้วก็เก็บปุ๊บ ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
A teammate has been caught.
มีแงวมาเราก็ต้องวิ่งหนีแงวนะคะ
A teammate has been tied to a rocket.
ตะแง ว โอ้ เดี๋ยวเราเอาค้อนไปทุบแมวดีกว่า ทุบไปเลย ไม่โดน เราทุบอะไรคะเนี่ย
A teammate has been rescued from a rocket.
ไม่ได้โดนอะไรเลยค่ะ เราทุบอะไร เอาละหลบ
Mouse.
เอาไปเคลี้ยง โอ้ เคลี้ยง นี่ โอ้เหยียบอีกแล้ว อันนี้นะคะ โอ๊ย <laughs> เจาะกำแพงได้แล้วก็ออกเลยค่ะ ชนะแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เราขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ